สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอะไรครับน้องนิว
บัวลอย เดี๋ยวเราจะลวกบัวลอยละ
บัวลอยเหรอ โอเคนะครับ
นี่นะคะน้ำเดือด
ขั้นแรกก็ อันนี้เอาแป้งข้าวเหนียวที่ผสมกับ
ๆแป้งข้าวเหนียวกับเนื้อฟักทอง
เนื้อ เนื้อ ฟักทองนะครับ ปั้นเป็นลูกๆนะครับ
ใช่
เหมือนไข่นกกระทานะครับ อาจจะเล็กกว่ายิ่งดีนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
จากนั้นก็เอามาต้มกับน้ำเดือดๆ
ใช่
น้ำนี้ยังไม่ใส่อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นน้ำที่เราต้มเอ่อฟักทองไว้
อ๋อ
นี่โอ้นี่แฟลชก็ไม่เปิดนะคะ
อ๋อยังใช้ไม่เป็นนะครับผม ยังเรียนรู้กับการทำอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะรอ รอให้เนื้อบัวลอยลอยขึ้นมาเนาะ ก็จะมีทำเป็นนี่ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เตรียมอะไรไว้ครับตอนนี้ครับผม
ฟักทอง จะมีเป็นเนื้อฟักทองอ่าเราจะทำแบบมีเนื้อฟักทอง
อ๋อมี เนื้อฟักทองนะครับผม โอ้แล้วก็มีอะไรอีกครับนี่
มีเนื้อมะพร้าว
โอ้มะพร้าวอ่อนเลยนะครับนี่
มะพร้าวนะคะ
แล้วก็เห็นมีขิง
แล้วก็ ขิง
ขิง
ขิงจะอยู่ในหม้อนี้แล้ว
โอ้ในหม้อนี้เหรอครับ
นี
ในหม้อ่กับกะทิใช่ไหมครับ
กะทิใช่ใช่ขิง้จะอยู่ในหม้อกับกะทิแล้วนะคะ
โอ มีฟักทองนะครับโอ้ น่ากินมากเลยนะครับ
ไม่ลูกเราทำตัวนี้เลยนี่ตัวนี้จะมีขิงอยู่ในนี้
โอ้ มีขิงนะครับมีขิง
ใช่ใช่ใช่นี่นี่จะเป็นขิง
โอ้เนื้อขิงจะอยู่ในน้ำกะทิ
เนื้อขิงใช่เราจะมาเคี่ยวให้น้ำกะทิหอม
แสดงว่าตอนนี้ก็คือว่าเรารอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เรารอให้บัวลอยที่อยู่ในหม้อนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลอยขึ้นมา นั่นก็คือว่า
ใช่
ได้ที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวทำน้ำกะทิกันต่อ
โอ้ อันนี้คำว่าบัวลอยเนี่ยแสดงว่าก็คือว่าเราทำเป็นลูกแป้งกลมๆนี้ก็คือให้เขาลอยขึ้นมาก็เลยเรียกว่าบัวลอยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ
สวยกว่าแม่
นี่ไหนครับ
อันนี้เป็น น้ำกะทิขิงนะครับ
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันจิตใจตรงกัน
อ๋อมามามาไหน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 โอ้เตรียมถ้วยไว้เลยครับนี่ เตรียมถ้วยไว้แล้วครับพี่หมง <laughs> พลาดไม่ได้เลยนะพี่หมงนี่
อืมไหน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 
ไหนมาดูกันไหนไหนอยู่ไหนบัวลอยอยู่ไหน
บัวลอยเราได้แล้วไหนไหนไหนที่ตักอะไรอะไรเสียงอะไร
นี่โอ้ บัวลอย
ไหน
มันน่ากินมากเลยครับแม่
บัวลอย
บัวลอยนะครับเราจะตักบัวลอยนะครับ
บัวลอยได้ที่แหละบัวลอยยักษ์
นี่บัวลอยปั้นเองกับมือนะครับ
อื
ไหน
ม
ไหน
น
บับบุ
ี่
ย อืมเอาใส่
ไหนไหน
อืมสุด
อะไรต่อ
ไหนไหน
จริง
เอาใส่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยหนึ่งก่อนพี่อ้วนใจเย็น
อ่าไหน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 ขออนุญาตใช้มือนะขอ
เครื่องแน่นมากเลยอ่ะ
อ้าว
อนุญาตใช้มือลืมมาช้อนมา เราจะทำเป็นแบบ
อื
อื
มแต่งหน้า
บัวลอยทรงเครื่องเหรอแม่
ม
แต่งหน้าก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอช้อนให้
ทรงเครื่อง
ขอช้อนให้แม่หน่อยครับ
แม่หน่อยได้ไหมคะ นี่ ใส่มะพร้าวเสร็จแล้วก็จะใส่ ฟักทองนิดหน่อย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
ถ้าลุงหนุ่มเห็นนะแม่
นี่เป็นท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้งนะคะ
อันนี้หั่นเองเลยนะนี่
โอ้ฝีมือคุณบีนะคะ
เจ็บมือมากตอนนี้อะแม่
นี่
โอเค
นี่ตัวนี้ไฮไลท์เลยนะคะ อืมเด็ดไม่เด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ เด็ดไม่เด็ดอยู่ตรงน้ำกะทิข้นๆนะคะ และเด็ดไปกว่านั้น
อืมไข่เป็ด
ไข่หวาน
อ้าวผิดซะงั้น
ไหนไหนขอช้อนหน่อยพี่ตัง ขอช้อนมาโชว์หน่อยค่ะ
อืม
นี่นะคะ ไหนพี่หมงขอช้อนมา
จำ
เรียบร้อยแล้วนะคะบัวลอย บัวลอยนี่เอาให้คลุกๆกันก่อน นี่เดี๋ยวเราจะมาดูอืมเราต้องอย่างนี้พี่ตัง
ใครจะประเดิม ไม่แตก
อือหือ
อู้
อื
ย
มเยิ้มเยิ้ม
อืมไข่หวานไข่หวาน
แม่ประเดิมคนแรกเลยครับให้
อื มเยิ้ม
อื
เกียรติคุณแม่ก่อน
เลยนะครับ
ม
เยิ้มเลยนะครับเยิ้มเลยนะ
พ่อครัวตัวดี
<laughs> หมงเอาก่อนแล้วนะครับ
อืมพี่หมงเป็นไง
เจ้าหมงเอาก่อนแล้วนะครับเจ้าหมงเนี่ยเอาก่อนเลยนะครับ
อืม
ดูจากหน้าตาแล้ว
อืม
ทำไมยั่ว
ไอ้ขอพ่อชิมก่อนให้พ่อชิมให้พ่อชิมให้พ่อชิมอืมพี่ตัง
อย่างนี้เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ไม่ไม่ไม่กำลังนี่อยู่ให้ใครก่อน
เป่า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 ระวังร้อน
มันดึงลังมาก
อืมใช่ไหมกินดูดิ
ทำไมร้อนมากเลย
มันร้อนเหรอ ไหน
อืม
ไหนอืมพี่ตังบอกอืม ไปครับ อื
อืมเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
ม ไหน
ละลายในปากเลยอ่ะ
น้ำตาม
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวป่า
อื
ก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาทาน
ม ไงสักคำ
บัวลอยไข่หวานน้ำขิง กะทิ มะพร้าวอ่อนนะครับชื่อยาวมากเลยนะครับ
อืม
อืมอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อือหือลองนิดนึง
ดูอีก
มันต้อง
อ
ดูอีกหนึ่ง
กินพร้อมกันหมดนี่เลยืมันถึงจะอร่อย
ม
โอ้โหเยิ้ม
ลงตัว
ดูนะคะดูนะคะ
เยิ้มเริ่มเยิ้ม
อืมไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ฟินมาก บัวลอยไข่หวานในตำนาน
ป้าป๋ามาทางนี้เลยป้าป๋า
<laughs> บัวลอยไข่หวานในตำนานนะคะ ลืมนะคะไข่ไข่ต้องเยิ้มๆอย่างนี้นะคะ
ละลายอ่ะแม่
ละลายอะไรลูก
มันมาก
อะไรล่ะ
มันมากเหรอครับ
อื
อืม
ม
แบบ
สงสัยไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยเนาะ
พ่อครับ
เคี้ยวแบบ
กิน
เคี้ยวแบบ
ป้าอย่าเพิ่งไปสนใจบัวลอยมาทางนี้เร็ว
ครับ เดี๋ยวไปเย็นๆครับ
อืมขอเป็นอันนี้มันนี่ก่อนลูกอืม
เป็นยังไงพี่หมงสัมภาษณ์ก่อน
มันเคี้ยวแบบหนึบมากแล้วก็ละลายอ่ะ
เนื้อบัวลอยคืออร่อยมาก
ไหน อื้อหือจะลอยเลยใช่ไหมพี่อ้วน
เนื้อแบบหนุบๆมาก
ตัวลอยเลยใช่ไหม <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
เป็นนางฟ้าเลย ยังยังยัง เอาเข้ามาอีก